สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์โดย KruYing กฤติกาค่าวงค่ะ และเราพบกันในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเรื่องของเมฆ หมอก น้ำค้าง และน้ำค้างแข็งค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะเด็กๆ ข้อที่ 1 ไอน้ำที่ควบแน่นเป็นละอองน้ำในระดับใกล้พื้นโลก เรียกว่าอะไรก เมฆ ข หมอก ค น้ำค้าง ง น้ำค้างแข็ง ข้อที่ 2 สิ่งใดที่เกิดจากไอน้ำควบแน่นเป็นละอองน้ำหรือผลึกน้ำแข็งเกาะอยู่บนพื้นผิววัตถุใกล้พื้นดิน ในบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ก ฝน ข หมอก ค น้ำค้าง ง น้ำค้างแข็ง ข้อที่ 3 ข้อใดกล่าวถึงน้ำค้างและน้ำค้างแข็งได้ถูกต้อง ก มีกระบวนการเกิดเหมือนกัน ข อุณหภูมิของแหล่งที่เกิดน้ำค้างแข็งต่ำกว่า ค สามารถพบน้ำค้างและน้ำค้างแข็งบริเวณเดียวกันได้ ง ข้อกและข้อขอถูกต้อง เมฆ เมฆเกิดจากไอน้ำในอากาศเกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆจำนวนมาก และเกาะกลุ่มรวมกันลอยอยู่สูงจากพื้นดินมาก ไอน้ำในอากาศลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า เมื่อลอยขึ้นไปกระทบกับอากาศเย็นในบรรยากาศชั้นบน จะเกิดการกลั่นตัวเป็นละอองน้ำเล็กๆ และรวมตัวกันเป็นก้อน ลอยสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า ถ้าไอน้ำมีจำนวนน้อย เราจะเห็นเมฆบางๆ เมฆมีรูปร่างแตกต่างกันออกไปหลายแบบตามชนิดของเมฆ ในบางครั้ง เราจะเห็นเมฆมีรูปร่างเป็นก้อนคล้ายสำลีลอยอยู่บนท้องฟ้าที่ระดับความสูงที่แตกต่างกัน บางครั้งเราจะเห็นเมฆมีรูปร่างคล้ายกับขนนก หรือแม้แต่บางครั้งเราอาจจะเห็นเมฆมีก้อนสีเทาหรือสีขาวคล้ายฝูงแกะหรือลอนคลื่น เมฆเกิดจากไอน้ำที่ลอยอยู่ในอากาศ เมื่อลอยตัวสูงขึ้น จะมีการรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนบนท้องฟ้าในระดับความสูงที่แตกต่างกัน เมฆมีรูปร่างที่หลากหลาย ช่วยแต่งแต้มให้ท้องฟ้าสวยงามแตกต่างกันไปในทุกๆวัน หมอก หมอกมีกระบวนการเกิดเหมือนเมฆ หมอกเกิดจากไอน้ำในอากาศเกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆเช่นเดียวกัน แต่หมอกจะเกิดที่บริเวณใกล้พื้นดิน ส่วนเมฆจะเกิดที่บนฟ้าระดับสูงขึ้นไป ดังนั้นเมฆและหมอกมีกระบวนการเกิดเหมือนกัน ถ้าไอน้ำไปควบแน่นบริเวณที่สูงตั้งแต่ 2,000 เมตรขึ้นไป เรียกว่าเมฆ ถ้าไอน้ำควบแน่นใกล้พื้นดิน เรียกว่าหมอก น้ำค้าง น้ำค้างเกิดจากอากาศที่อยู่ใกล้พื้นดินในตอนกลางคืน มีอุณหภูมิที่ต่ำหรือเย็น ทำให้ใบไม้รวมถึงวัตถุต่างๆที่อยู่ใกล้พื้นดิน มีความเย็นกว่าอากาศ เมื่อไอน้ำมาปะทะกับความเย็นจะเกิดการควบแน่น กลายเป็นหยดน้ำหรือละอองน้ำเกาะตามใบไม้หรือวัตถุต่างๆที่อยู่ใกล้พื้นดิน น้ำค้างแข็ง น้ำค้างแข็งหรือแม่คะนิ้ง เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาว มีกระบวนการเกิดเหมือนน้ำค้าง แต่แตกต่างกันคือ ขณะที่ไอน้ำเกิดการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำแล้ว อากาศรอบๆมีอุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศา หรือต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ซึ่งจะทำให้น้ำค้างเกิดการแข็งตัวกลายเป็นน้ำค้างแข็งนั่นเองค่ะ ช่วงเฉลยแบบทดสอบก่อนเรียน ข้อที่ 1 ไอน้ำที่ควบแน่นเป็นละอองน้ำในระดับใกล้พื้นโลกเรียกว่าอะไร ก เมฆ ข หมอก ค น้ำค้าง ง น้ำค้างแข็ง และคำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่หมอกนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 สิ่งใดที่เกิดจากไอน้ำควบแน่นเป็นละอองน้ำหรือผลึกน้ำแข็ง เกาะอยู่บนพื้นผิววัตถุใกล้พื้นดิน ในบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งก ฝน ข หมอก ค น้ำค้าง ง น้ำค้างแข็ง และคำตอบที่ถูกต้องก็คืององู น้ำค้างแข็งนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ข้อใดกล่าวถึงน้ำค้างและน้ำค้างแข็งได้ถูกต้องก มีกระบวนการเกิดเหมือนกัน ข อุณหภูมิของแหล่งที่เกิดน้ำค้างแข็งต่ำกว่า ค สามารถพบน้ำค้างและน้ำค้างแข็งบริเวณเดียวกันได้ ง ข้อกและข้อขอถูกต้อง และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้ององู ข้อกและข้อขอถูกต้องนั่นเองค่ะ ทำถูกกันไปกี่ข้อคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับวันนี้ครูหญิงและห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขและสนุกกับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ